แม่ย้อยอวตารเริ่มเล่นเจ้าแล้วเด้อในพลังบวกให้เล่นไปค่ะ พี่ๆค่ะกดรายงานกลุ่มของพลังบวกเลยนะคะ พลังบวก V1 นะคะ รายงานเลยค่ะ เล่นเล่นชัวร์ไหมว่าเล่นย้อยแล้วอ่ะชัวร์ไหมคะครอบครัวตัวขาวชัวร์ไหมคะขอคอมเมนต์ของครอบครัวตัวขาวค่ะนะคะนะพลังบวก V1 ในเพจ Facebook นะคะ Facebook นะคะพี่ๆเข้าไปใน Facebook นะคะ ขอความร่วมมือหน่อยนะคะ พี่ๆนะเพจ Facebook ของพลังบวก V1 นะคะ มีผู้ติดตามน่าจะกี่พันก็ไม่รู้ย้อยไม่ได้ดูย้อยออกมานานแล้วย้อยออกมาได้สัก10วันแล้วย้อยไม่ได้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวย้อยจะแจ้งรายละเอียดอีกทีนะคะพรุ่งนี้นะคะเพจ Facebook เดี๋ยวพี่ๆเข้า Facebook ให้ย้อยด้วยนะคะเนาะย้อยขอความร่วมมือกดรายงานของกลุ่มพลังบวก V1 นะคะนะซึ่งอวตารตัวหนึ่งเอาข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงนะคะ มาทำร้ายคนที่ตัวเองไม่พอใจนะคะเอาโอเคคอมเมนต์ชัวร์นั่นคือคุณมีอคติส่วนตัวกับย้อยนะคะนะพี่แจมก็โอเคเล่นแล้วนะคะพรุ่งนี้ย้อยจะเอารายละเอียดของพลังบวก V1 ด้วยนะคะเนาะย้อยจะให้พี่ตาโพสนะคะ ต้องขอร้องแล้วย้อยจะหัดโพสในชุมชนนี้ด้วยเดี๋ยวให้ย้อยได้ StreamYard ก่อนย้อยจะโพสรัวๆย้อยจะโพสทุกวัน ถ้าเล่นย้อยข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงต่อไปนี้ทุกขั้นตอนนะคะ ย้อยก็จะดำเนินการกับเจ้าของกลุ่มพลังบวก V1 เช่นกันค่ะนะคะ
คำถามเยอะแยะมากมายจากหลังไมค์ที่เข้ามาย้อยบอกแล้วว่าย้อยสู้ไหว แต่ที่ย้อยมีน้ำตาตอนนี้ก็คือคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจย้อยเฉยนะคะพรุ่งนี้ก็จะเดินหน้าต่อค่ะ ก็จะไปที่อำเภอ ก็จะไปยื่นคำร้องนะคะ หาคนที่ค้นทะเบียนของยอมนะคะแล้วก็
แม่ย้อยเป็นจั่งใด
ย้อยโอเคมากย้อยโอเคมาก
เออ
แต่ที่ย้อยร้องเนี่ย เพราะกำลังใจที่เล่นอยู่ตอนนี้แค่นั้น
เนาะอันนี้เข้าใจเด้อเข้าใจเมื่อกี้เขาค่อยเข้าไปเปิดโฆษณาก็ไปแก้เหลืองแล้วจั่งเข้ามาใหม่ไปเฮ็ดธุระน่ะนะบ่เป็นหยังดอกมันก็ธรรมดาแหละ ปัญหาคนที่เขาเจ้ายัดเยียดสิ่งบ่ดีให้เราอะเนาะ อันนี้ข้อยเข้าใจเจ้าอยู่ก็บ่เป็นหยังดอก คนที่รักเราก็ต้องมีตั้งเยอะแยะ คนที่เกลียดเรามันก็มี ก็ช่างแม่มันเถาะก็เอาเฉพาะคนที่รักเราก็พอ เพราะว่าคนที่เขาอยากทำร้ายเราน่ะ มันกลายเป็นที่ FC เราเข้าใจไปแล้วว่า เออ เขาพยายามอยากจะทำร้ายเรานะจั่งซี้นะ FC เราก็บ่ได้ไปเชื่อเขาดอกข้อยก็บ่เชื่อ คือคนอยากทำร้ายคนน่ะ ข้อยโดนมาจนแบบว่าเข้าใจไปหมดน่ะ
ไม่หรอกเจ๊ คนที่ด้อยค่าคนอื่นเนี่ย คนแบบเนี้ยเป็นคนที่ไม่เคยไว้ใจใครเป็นคนที่คิดว่าตัวเองดี คนอื่นร้ายเสมอ เป็นคนที่หลงตัวเอง นะเป็นคน
ที่เกลียดเรามันก็มี